กราบสวัสดี พี่น้องประชาชนทุกท่าน
สบายดีพี่น้องบอล
เดี๋ยวผมจะ
เราต้องถือยังไงวะ
ไป
แนวตรงวะ
เอานอนเลย
ฝากด้วยนะ
ค่ะ
ดันบ่
ฝากดูแล
ไม่งั้นมันจะหักปะ
เป็น
ถ้าแนวนอน
แอสซามินด้วย
โอ้แอดมินแอดมิน
โอ้หนักน่าดูเลยเนาะ โชคดีที่เราไม่เอานั่น
หนาอยู่นะไม่นั่นบ่
เราสามคนดีกว่าแบบนี้ก็ได้มันไม่หนัก
ได้ไหมนี่ไหม โอ้ยไปเอาไม้วางให้หน่อยหรือวางกับพื้นเลยไหม
ได้ไหมพี่ได้
ยังไงเนี่ย
ไป พี่ได้หัวหนูเอาท้ายเดี๋ยวเอากลางเอง โอ้ผมยอม ทุ่มเต็มที่เลย
ระวังตกนะ
เหมือนกัปตันไม่ได้ออกแรงเลย
ไปได้
ตอนนี้เราก็เอาแผ่น สมาร์ทบอร์ดแบบหนากลางๆไม่ได้หนามากกลาง
ไม่ก็ ตกใจ ต่อไปก็จะเหลือแผ่น กับเมทัลชีต เป็นไงสี มาดูดิสวยไหม
เหมือนกับสีเสื้อเลย
สวยไหมล่ะ สีเขียวสวยไหมล่ะดู
อืม
มาชม ผลงาน
วินาทีสำคัญ นะ สิ่งที่ ต้องการก็มาถึงแล้ว
โอ้ลืมไปนะครับยังเหลือ
เฮ้ยตอนที่เขายกขึ้นเขาทีเดียวเลยนะ
อันนี้สีชมพูด้านข้าง
สีใครชอบเอ่ย
คนเดียวใช่ไหม สุดยอดเลยสีเทาด้วย
มาแล้ว นี่เห็นไหม
อ๋อไม่ใช่ด้านนี้ด้านนี้ด้านนี้
เออ
รอยเท้าเต็มไปหมดเลย
เออ
ส่วนในนี้เป็น
อืมได้อยู่
สีเขียว
เหนียวซับ
มันก็เข้ากับทุ่งนาดีนะสีเขียวนี่ก็สวยอยู่ สว่างเลยอะ ไปคนละมุมเลย
คนละมุมมั้ง
สี่มุมสี่มุม
อยู่ฝั่งนี้
หนักเนาะ
แล้วเราก็จะตกคลอง
เหมือนจะหนักๆนะ
สองคน เลือกเอาว่าใครจะเป็นคนตก
เดินได้นิดเดียวเอง
เฮ้ยเฮ้ย อันตราย
เอาหมดแล้วเหรอ
หมดแล้วหมดแล้ว
หรือว่าจะมาช่วยหน่อย
มา กัปตันช่วยหน่อย
ได้
ไป
เออหุ้ยเสื้อเขียวเข้ากันเลย โอ้โหกับประตูเลย แยกไม่ออกเลยว่าไหนประตูไหนคน
ระวังมือด้วยนะ
เฮ้ยอะไร
อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ตามไปบนนี้ก่อนก็ได้
เอาใส่ไม้ฟ้าเลยป่ะ
อ่า โอ้
โอ้ขอบคุณครับงามเรียบร้อย
โอ้ ขอบคุณมากๆทุกคนขอบคุณครับขอบคุณครับ
เรียบร้อยนะครับ
เออทำไมมันเร็วจังเลยเดี๋ยวยกขึ้นไปใหม่
โอ้โหมันเร็วเกินไป
ไม่ได้ 8 นาทีนี่
อันที่จริงมันต้องขนมาทีละแผ่น
เออ
นะฮะ ก็มาถึง
แต่ไม่เป็นไรเร็วๆก็ดี
สีใน
เดี๋ยวไปเคลียร์ ของหลังรถก่อนเดี๋ยวรถคนอื่นเข้ามาจะชนเอา นะ มาเดี๋ยวยกของขึ้นรถ ท่านผู้ชม โอเคครับผม ก็ฝากไว้เท่านี้เนาะ ท่าน กดแชร์ กดติดตามช่องใน นะครับผม ขออนุญาตจบคลิปก่อนสวัสดีครับ
ตัดสินใจผิดแหละ กะว่าอยาก